สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราค่ะกลุ่ม สิบเอ็ด นะคะ กลุ่มยาดองนะคะ ก็ได้มาลงพื้นที่นะคะสำรวจแล้ววันนี้ก็วันที่ สิบแปด กรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตอนนี้ก็เวลา หกโมงเย็นนะคะ หกโมงสี่สิบห้า แล้วก็จะลงพื้นที่ตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อตลาดบ้านโนนม่วงนะคะ ฝั่งฝั่งทางนี้จะเป็นตลาดนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในซอยนี้จะเป็นเอ่อร้านคุณตาที่ขายยาดองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าร้านแล้วนะคะ ก็ข้างในก็จะเป็นบรรยากาศข้างในร้านนะคะ เออเดี๋ยวเราจะเข้าไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะ ลุงค่ะ
สวัสดีครับ
ลุงชื่ออะไรเหรอคะ
สมหมายโสภา
ค่ะ คุณลุงเป็นเจ้าของร้านเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ แล้วแต่ละวันลูกค้าเยอะไหมคะ
อ๋อก็ พอประมาณไม่ถึงกับเยอะมาก
อ๋อทำไมคุณลุงถึงเลือกที่จะขายยาดองคะ
ก็ เห็นคนอื่นเขาทำเราน่าจะทำได้ก็เลยมาลองดู
ค่ะ
ก็เข้าเป้าพอดี
แล้วราคาขายนี่ยังไงเหรอคะ
เป๊กละห้า อันเนี้ย เครื่องดื่มเอ็มร้อยนี่
ค่ะถ้าใครสนใจนะคะ นี่ค่ะเป๊กละห้าบาท แต่ถ้าสนใจจะกลับบ้านด้วยคุณลุงขายด้วยค่ะ นี่ค่ะขวดเท่านี้ ยี่สิบห้าบาท แต่ถ้ามากกว่านี้เป็นแบรนด์แบรนด์เท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท เกินกลมก็มีกลมละเท่าไหร่คะ
กลมละหนึ่งร้อย
กลมละหนึ่งร้อยบาทสนใจมาได้นะคะ ค่ะ คุณลุงคิดว่ายาดองอ่ะมีข้อดียังไงคะ
ยาสมุนไพร มาตรฐาน ตามที่ ประชาชนคนไทยทุกคนรู้ว่าอย่างเสือสิบเอ็ดตัว ไม้กระทืบโลงกระชายดำแฮแฮมอย่างนี้มันเป็นยาอะไรแก้โรคอะไร บำรุงร่างกายอย่างไร
ค่ะ แล้วสำหรับข้อเสียล่ะคะ คุณลุงคิดว่ายังไงคะ
ข้อเสียคือ คือคือมันมันเป็นยานะ คือดื่มให้เป็นยาก็เป็น ดื่มให้ เป็นยิ่งกว่ายาก็เป็นนั่นคือดื่มมาก ก็ไปไม่เป็น นอนอิเล็กเคขายแถวนี้ก็มีนั่นแหละคนคน ชอบดื่ม ดื่มไม่มีสติคือทุกอย่างให้มีสติ ดื่มมาเออเราพอแล้วกลับบ้านอันนี้ก็เป็นยา ยิ่งดื่มยิ่งดื่มยิ่งมันยิ่งมันยิ่งดื่มมันเนี่ยไปไม่ได้
ค่ะแล้วทำไมทำไมถึงเลือกที่จะดื่มยาดอง
เพื่อนชวนครับ
ค่ะ
กินแล้วมีแรง มีแรง
ความเชื่อของคนโบราณโบราณเขาก็กินเข้าไปอาจจะนอนหลับสบายมีพละกำลังอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะแล้วอาการที่ป่วยที่เป็นอยู่เนี่ยพอกินแล้วมันอาการดีขึ้นไหมแล้วมันดีขึ้นยังไงคะอาการลักษณะอาการ
กลับไปมันก็นอนหลับมันก็คลายปวดเมื่อยทำงานมาหนักๆเงี้ยมากินมันก็คลายปวดเมื่อยดี ตื่นเช้ามาก็ ก็รู้สึกดีครับรู้สึกดี
มากินยาดองเนาะเป็นยังไงบ้างคะสมมุติว่า ทุกครั้งอะค่ะที่มากินเป็นยังไงคะ ก็ ทำไมถึงดื่มยาดอง
มันมียามันมียาดีอยู่
อ๋อ
มันมันไม่เหมือนเหล้าขาว ติดกันอยู่ถ้ากินเหล้าขาวนี่กับนี่ แตกต่างกันอยู่
คนว่าอะไรเนี่ยครับเราเรากินเราไม่ได้เสียคน
อ๋อ
กินเยอะก็เมามากครับ
ครับ
แล้วทำไมถึงได้มาขายยาดองครับ
ก็มันทำอะไรมาหลายอย่างแล้วไงทำยาดองนี่รู้สึกว่าจะ work กว่าทุกอย่างเลย
ขายมานานขนาดไหนแล้วครับ
ตั้งแต่ปี สิบปีแล้วมั้ง เสือสิบเอ็ดตัวนี่จะคืนต่อคืนนะมันถึงจะเข้มข้นดี ถ้าถ้าเป็นสมุนไพรนั้นก็ ใส่ไว้เป็นโหลใหญ่ๆเลย เพราะว่ายิ่งนานเขาจะยิ่งออกเข้มแล้วเขาผสมอีกทีหนึ่งเสือสิบเอ็ดตัวกับมากระทืบลง แต่มากระทืบลงของแม่มันจะเป็นสมุนไพรแม่มันดองเอง ไม่เหมือนของแฟนชายของแฟนชายเขาจะเป็นกระติกกระติกมา แม่จะดองสดของแฟนชายไม่เหมือนของเรานะ
ครับผม
ว่าพวกแฟนชายเขาจะใช้ยาฝุ่น
ครับ
แล้วก็เขาจะ ให้เป็นโหลๆเขาทำสำเร็จรูปมาเลยของเราจะดองเองดองสดเองทำเอง
สรรพคุณคือไม่
ว่าเสือสิบเอ็ดตัวจะถูกกับผู้หญิงมากพวกที่เป็นประจำเดือนที่เขาปวดประจำเดือนเขาก็เอาไปกินมันก็
อ๋อ
ก็ถ้าเกิดว่ากินแล้วมันรักษาแบบโรคอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคแต่ถ้ากินแล้วแบบมีเรื่องอย่างเงี้ยก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่าไม่ค่อยชอบไอ้กินแล้วเมาเท่าไหร่
ค่ะสำหรับยาดองนะคะถ้าดื่มพอประมาณก็จะทำให้เป็นยานะคะแต่ถ้าดื่มมากกว่านั้นก็อาจจะมีผลเสียตามมาคือทำให้เมานั่นเองค่ะสำหรับสรรพคุณทางยาแล้วคุณบอกว่ามีจริงบอกว่ามีจริง